ใกล้ๆกัน ยิ้มนางรำยิ้ม สุดยอดเลยค่ะ สองสาวเด้อ หมอลำสองสาวกำลังออกการลีลาแสดง กำลังเปิดวงค่ะ งานกาชาดร้อยเอ็ดค่ะ แม่ขวัญใจแม่พิน ได้รับการสนับสนุนจากท่านรองผู้ว่าจังหวัดร้อยเอ็ด นายพิชัยยา ตุลาชอง ผู้รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด สนับสนุนมา 10 วันค่ะ ให้มาแสดงอยู่ในงาน 10 วันนะคะ ทุกวันทุกวันค่ะ กะมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากท่านรองผู้ว่าเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นให้โอกาสสองสาวแม่หมอลำมาแสดงงานกาชาดค่ะ กำลังเปิดวงใหม่เนาะค่ะเนาะ แสดงท่าฟ้อนซะก่อนค่ะ ต่อไปก็สิรำเนาะค่ะเนาะ สุดยอดไหมคะ สุดยอดไหมคะ สนับสนุนด้วยรองผู้ว่าจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ทิป 5 บาท 10 บาทกะดีเด้อค่ะเด้อ เพิ่นให้มาสร้างสีสันในงานบ้านเฮาค่ะ ขอบคุณค่ะ คนสวยใจดีค่ะ ขอให้ ขอบคุณค่ะ คนก็กำลังเข้ามาย่างเนาะค่ะ เวลาก็ประมาณนั่น 13 นาฬิกาเคิ่งๆ นี่แหละค่ะ นำสนับสนุนโดยท่านแสดงความสามารถค่ะ จากรองผู้ว่าจังหวัดเมืองร้อยเอ็ดค่ะ นายพิชัยยาตุลาชองนะคะ เป็นผู้มอบหมายหน้าที่ให้แม่ขวัญใจกับแม่พินค่ะ ยุพินค่ะ มาแสดงสร้างสีสันให้ในงานจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ คันบุญบ่หลายก็บ่ได้มาลำเด้ค่ะ งานนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ คนสวยค่ะ เรียนหนังสือเก่งๆ เด้อลูกเด้อ ได้เป็นเจ้าเป็นนายคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เปิดงานค่ะ เวลา 4 นาฬิกา 4 โมงแลงเนาะค่ะเนาะ คุณแม่ขวัญใจและคุณแม่ยุพินค่ะ ขวัญใจเพชรพลาญชัยเนาะค่ะเนาะ ได้มาแสดงความสามารถงานกีฬา งานกาชาดเนาะค่ะเนาะ ได้มีการสนับสนุนจากรองนายก รองผู้ว่าจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้แต่งตั้งหน้าที่แม่ยุพินได้มาแสดงความสามารถค่ะ อันนี้คือการเปิดวงใหม่ค่ะ เริ่มแสดงก็ว่าได้ค่ะ งามบ่คะ สวยบ่ สวยมากๆ เลยนะคะ ยิ้มนะคะ สาวหมอลำ ยิ้มนะจ้า สุดยอดเลยค่ะ มีการสนับสนุนโดยรองผู้ว่าจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ จบแล้วค่ะ จบแล้ว สวัสดีด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ